เปิดรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งเรอัลมาดริดชุดที่จะมาเยือนลิเวอร์พูลในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก ไร้สองคีย์แมนในแดนกลาง เรอัลมาดริดรองจ่าฝูงลาลีกาสเปนประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบสาม คน ชุดทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมที่จะบุกมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ แปด ในศึกพรีเมียร์ลีกในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เวลา สามนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งปรากฏว่าราชันชุดขาวไม่มีชื่อของสองหัวใจสำคัญในแดนกลาง ทั้งโทนี่โครสจอมทัพทีมชาติเยอรมันซึ่งมีอาการติดเชื้อในลำไส้และโอเรเลียงชัวเมนี่ กลางรับทีมชาติฝรั่งเศสที่ยังไม่หายจากไข้หวัด ซึ่งก่อนหน้านี้ฟูรองแมนดี้แบ็กซ้ายตัวเก่งก็มีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคม ก็ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้เช่นกัน รายชื่อ ยี่สิบสาม คน เรอัลมาดริดชุดเยือนลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตู ติโบกูตัว อังเดรลูนิน หลุยโลเปส กองกลาง ดานิเอล กาบาคาว เอแดมิลิเตา ดาวิด อาลาบา เคซุส บาเยโค นาโช เฟอร์นันเดส อัลบาโร โอริโอโซรา ลูคัส บาสเกส อันโตนิโอ รูดิเกอร์ กองกลาง ลูกา โมริต เอดูอาโด คามาวิงกา เฟเดริโก บาเบเด ดานิเซบยอส มาริโอ มาติน ซิคิโอ อาริบัต กองหน้า เอเดนาซา คาริม เบนเซม่า มาโก เซนซิโอ วินิซิอุส จูเนียร์ โรดิโก และอัลบาโร โรดิเกส มาจริงโหดแน่ ลิเวอร์พูลจ้องฉกคีย์แมนคู่แข่งพรีเมียร์ลีกเหตุสัญญาใหม่ไม่รู้ล่วง ลิเวอร์พูลกำลังฉกแข้งดาวเด่นจากทีมรั่วศึกพรีเมียร์ลีกเหตุเจ้าตัวยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ เดลิเมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเมสันเมาท์ตัวรุกทีมชาติอังกฤษมาเสริมทัพหลังยังไม่ลงเอยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีทีมคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมาท์วัย ยี่สิบสี่ เหลือสัญญากับเชลซีจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ แต่เจ้าตัวได้รับค่าเหนื่อยเพียงสัปดาห์ละ แปดหมื่น ปอนด์ อย่างไรก็ตาม ดิแอตแลนติกเปิดเผยว่าเชลซีจะยังไม่เจรจาต่อสัญญาอย่างจริงจังจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโฟกัสการทำผลงานในสนามเป็นหลักก่อน หลังจากหล่นไปรั้งอันดับ สิบ ในศึกพรีเมียร์ลีกมี สามสิบเอ็ด คะแนนตามหลังสเปอร์อันดับ สี่ ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายที่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกถึง สิบเอ็ด แต้ม แหล่งข่าวระบุก่อนหน้านี้เชลซีเคยยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เมาส์พิจารณาหลายครั้งแล้วแต่เจ้าตัวยังไม่พอใจตัวเลขค่าจ้างที่เสนอมาโดยต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิม สาม เท่าเนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับผลตอบแทนน้อยที่สุดของสโมสรในเวลานี้ ส่วนเดลิเมลรายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวเมสันเมาส์เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางหลังจากมีปัญหาในตำแหน่งนี้ โดยมีหลายคนที่ฟอร์มตกเช่นจอร์แดนเฮเดอร์สัน ฟาบินโย นาบิเกอิต้า จนต้องดันสเตฟานไบเซติชจากทีมเยาวชนขึ้นมาทดแทน ลาเฟล เบนิเตส กุนซือชาวสเปนออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าดาร์วิน นูนเยสหัวหอกทีมหงส์แดงจะทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเปรียบเทียบกับเฟอร์นันโด ตอเรสตอนย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลใหม่ๆ ก็ต้องพบกับความยากลำบากในการปรับตัว ก่อนระเบิดฟอร์มถล่มประตูจนกลายเป็นตำนานของทีม นูนเยสย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวมหาศาล แปดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่นักเตะจะต้องใช้เวลาปรับตัวในศึกพรีเมียร์ลีกอยู่พักใหญ่ ซึ่งผลงานในเวลานี้ยิงไปเพียง หก ประตูจาก สิบเจ็ด นัด ล่าสุดเบนิเตสอดีตนายใหญ่หงส์แดงเปิดเผยว่า ดาร์วินเป็นนักเตะที่ทำงานหนัก เขาพยายามวิ่งทำทางตลอด และทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกต้อง หลังจากที่เขายิงประตูที่สวยงาม ผู้จัดการทีมย่อมมีความสุขมาก ผมจะบอกคุณตามความรู้สึกผมนะ ตอนที่คุณดูเกม และพูดว่าเขาวิ่งทำทางได้ดี แต่จบสกอร์ไม่เฉียบคม มันไม่ใช่เรื่องน่ากังวลเลย ตอนที่ตอเรสย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลช่วงแรก เขาก็ต้องพบกับความยากลำบากในการหาโอกาสยิงประตู เขาเป็นนักเตะชั้นยอด แต่เขาไม่ใช่ตัวจบสกอร์ที่เฉียบคมเลย เราทำงานร่วมกันกับเขา จนเขากลายเป็นสุดยอดกองหน้า และแน่นอนว่าดาร์วินจะเป็นตอเรสคนใหม่ได้อย่างแน่นอน ดาร์วิน นูนเยส กองหน้าที่กำลังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในนัดที่ลิเวอร์พูลบุกไปคว้า สาม แต้มจากนิวคาสเซิลถึงถิ่นด้วยสกอร์ สองศูนย์ แม้จะได้รับชัยชนะ แต่ก็ได้รับข่าวร้ายเช่นกัน เมื่อเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหัวไหล่จากจังหวะเข้าปะทะกับคีรัน ทริปเปียร์ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวกับโรเบโต เฟเมโน ซึ่งแข้งอุรุกวัยมีแววว่าจะพลาดลงเล่นในเกมนัดสำคัญ ที่จะต้องเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกคือวันอังคารนี้